ตัวนี้จะเป็น SCAR ไซส์ L เอ็ม เค สอง นะครับ นี่ ระยะยิง แปดสิบ feet นะครับนี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ โอ้ แรงมากเลยนะครับนี่ แถมลูก นะครับ แถมลูกแม็กให้ สิบห้า ลูกนะครับ นี่ ข้างในเซ็ตก็จะมี magazine ให้ด้วยนะครับ magazine นี้ถ้าพังหรือว่าแตกหักสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเดือยนะเดือยนะครับนี่ นะครับ ที่ สลัก magazine นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นการ การยิงครับนี่ นะครับ จะทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะมีนี่ด้วยนะครับ เป็น scope นะครับ จะไม่มีเลนส์อะไรเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับระยะนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพันท้ายนะครับ พันท้ายนี่สามารถ ถอดสามารถพับได้นะครับ นี่ texture ก็สามารถ เล่นได้นะครับ ใน product product จีนนะครับ นี่ก็จะสามารถเข้ากันได้ทุกตัวนะครับ โมดูลนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Thunderbolt นะครับนี่ตัวนี้นะครับ Thunderbolt นะครับ มาดูข้างหลังกัน กันก่อนนะครับดีกว่าอ่านครับนี่ ก็จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นตัว ช่วยช่วยยิงนะ กดยิงตรงนี้นะเนี่ย นะครับ magazine นะครับ ก็จะมีให้ในมาในตัวเลยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นพันท้ายนะครับนี่ stroke นะครับตัวนี้ นะครับนี่สนใจก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ผมว่าเหมือนจริงมากนะครับ ตัวนี้ นะครับ SCAR ไซส์ L นะครับ เอ็ม เค สอง นะครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กดทันก็จะมี ส่วนลดนะครับให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีที่พักมือด้วยนะครับตัวนี้ที่จับนะครับ นะครับที่หล่อมากเลยครับ นี่ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับ นี่ อายุ สิบสี่ ปีขึ้นนะครับนี่สามารถเล่นได้ ถ้าน่าจะ ใส่ถ่านนะครับ ตัวนี้ ใส่ถ่าน เอ เอ เหมือนเดิมนะครับ สามารถซื้อ ในเซเว่นหรือซื้อใน ท็อปก็ได้นะครับถ่านตัวนี้นะครับ สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ